เชื่อหรือไม่ว่ารถยุโรปอย่าง Volvo คันนี้สามารถติดเก้าอี้สำหรับผู้สูงอายุยกขึ้นลงได้ ถ้าไม่เชื่อต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจ scd autoseats นะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทางการติดต่ออยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะครับ เอาละครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ Volvo XC 90 นะครับ คันนี้ลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าของเรานะครับ มาติดตั้งผลงานหลายคันมากนะครับ คันนี้ลูกค้าก็อยากติดตั้งเบาะเก้าอี้ผู้สูงอายุสำหรับคุณแม่นะครับในการยกขึ้นลงนะครับ ซึ่งใครหลายคนสงสัยว่ารถ SUV ที่เป็นประตูบานสวิงแบบนี้ แล้วก็เป็นรถยุโรปแบบนี้ ติดตั้งได้หรือไม่ ต้องบอกว่าติดตั้งได้แน่นอนนะครับ ถ้าคุณมาหาเรา scd autoseats นะครับ อ่ะโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ ตามมา ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะเก้าอี้ Welcab นะครับ สามารถยกขึ้นลงได้ สอง ระบบนะครับ ก็คือเป็นรีโมทไร้สายตัวนี้นะครับ หรือจะกดผ่านปุ่มที่อยู่ทางด้านข้างเบาะตัวนี้ก็ได้นะครับ เบาะนะครับก่อนใช้งานเราต้องมีการ on สวิตช์ไฟก่อน นี่ให้เป็นไฟแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ลองนะครับปรับเอนเบาะนะครับพนักขึ้นลงแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้านะ สามารถปรับพนักได้ขยับมาใกล้ๆเลยครับตากล้องครับมาจะได้เห็นเห็นกันนะครับ อยู่บนรถเนี่ยนะครับ เราสามารถปรับปรับเอนนอนได้นะครับอ่าแบบนี้เลยนะครับอ่าปรับตั้งก็เบาะก็ได้นะครับ อย่างผมเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ไม่เป็นอุปสรรคเลยนะครับ ยิ่งเป็นคันนี้นะ Volvo XC 90 นะ ตัวถังค่อนข้างโอ่โถงแล้วก็กว้างมีสลูปด้วยนะครับอ่ะโอเค ทีนี้จะลงนะครับ จะลงกดปุ่มตรงนี้หรือรีโมทก็ได้นะครับอ่าผมสาธิตแบบรีโมทด้วยกันนะครับอ่าแบบนี้เลยนะครับ ตรงไหนไม่มั่นใจเราแค่หยุดนะครับอ่าตัวนี้เบาะก็จะปรับเอนมานะครับ เห็นไหมพอดีเป๊ะเลยเห็นไหมอ่าปึ๊บนะครับเบาะค่อยๆลงมาปึ๊บแบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมมีสัญญาณเตือนนะครับ พอลงมาปุ๊บเราก็ลุกต่อได้เลยนะครับอ่าแล้วก็เอารถเข็นมาเทียบอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตัวเบาะนะครับ ตัดเย็บหุ้มหนังใหม่นะครับ เป็นหนังไมโครไฟเบอร์นะครับ ตัดเย็บสีน้ำตาลนะครับ สีเดียวกับของเดิมใกล้เคียงที่สุดนะครับ มีการแบบแอบเสริมใยสังเคราะห์นะเรามากดดูได้ของจริงนุ่มมากๆนะครับอ่าวิธีเก็บเหมือนกันนะครับ ลงยังไงเก็บอย่างนั้นนะครับ กดขึ้นไปปุ๊บแบบนี้นะครับ นี่หากเพื่อนๆท่านใดนะกำลังมองหาเบาะเก้าอี้สำหรับผู้สูงอายุยกขึ้นลง แล้วก็เป็นรถประตูบานสวิงแบบต้องการเฉพาะแค่ส่งขึ้นลงอย่างเดียวเนี่ยลองปรึกษา เอส ซี ดี ดูได้นะครับ ว่าคุณใช้รถรุ่นไหนสามารถติดตั้งได้หรือไม่นะครับ ลองมาทักหาดูได้นะครับอ่าเห็นไหมพอเก็บก็จะมีเสียงตีดแบบนี้นะครับ ก็หากเพื่อนๆอยากได้ผลงานตกแต่งติดตั้ง ไม่ว่าจะเป็นงานเบาะเก้าอี้วีลแชร์เก้าอี้ Welcab สำหรับผู้สูงอายุ หรืองาน วี ไอ พี ประเภทไหนๆติดต่อยังไงล่ะ Facebook Fanpage ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ YouTube Channel อยู่ด้านล่างนะครับ ขึ้นมาเลย scd autoseats YouTube Channel พิมพ์ไปเลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี ดี ขีด ออโต้ซีท ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ตรงก็ติดต่อมาได้ หรือจะเป็นผ่าน ไลน์ แอดก็ได้เช่นเดียวกัน อยากจะมาชมผลงานจริงนะครับ อยู่ที่ไหน พระยามนธาตุบางขุนเทียนซอย สอง หาไม่เจอเดี๋ยวขึ้น location ไว้ให้นะครับ เอาล่ะก็ประมาณนี้เลยครับกับ Volvo XC 90 วันนี้บิวและทีมงานก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ